สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้บ่าวเอกอยู่งานที่สีคิ้ววะ <laughs> สีคิ้วครับ หนองน้ำใสนครราชสีมา ตลาดนัดทับหกนะครับ มาหอดงานแล้ว <coughs> มาหอดค่ำๆเลยก็เลย เป็นสนาม ขี่รถกาสนามไปถ่ายคลิปเบิ่งจะเข้าดีกว่านะครับแต่ว่ามืดแล้วพี่น้อง ไปไปเบิ่งกัน ครับ นี่นะครับ ลานตลาดนัดทับหก สีเขียว ตำบลหนองน้ำใสนะครับ นครราชสีมา ติด ภูเขาครับ อันนี้ตลาด มันขายยามใดบุนี่ โอ้นี่ได้รถ อันนี้สปอร์ตมันจอดอยู่ ชุมชนหลายครับ แต่ว่าตลาดมันจะอยู่ระหว่างชุมชนทางพุ่นกับชุมชนนะครับผม ทางพุ่นกับชุมชนใหญ่เลย ขี่รถไกลไปแล้วล่ะกลับมาขึ้น แกละเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ นี่ ฉันกำลังแกะ จองร้านค้า <coughs> โอ้ลมว่อยๆไปเนาะเป็นแล่นวาวแซวอยู่เสียงธนู <coughs> ทีมงานผู้จัดเพิ่นมั้งนั่น ไฟรถอยู่พุ่นครับ เจ้าก็มาเตรียมนู่นนี่นั่นขี่รถไกลไปก็เห็นเพิ่นมาเตรียมหลายอยู่ เตรียมงานเตรียมหยังกันหลายอยู่นะครับ สถานที่ก็ดีครับ แต่ว่าห้องน้ำ เพิ่นอาจจะมีรถห้องน้ำหรือว่าห้องน้ำตลาดก็อยู่พุ่น ก็มี ทางพุ่นก็มี แต่ว่าก็บ่หลายห้องนะครับ อาจสิเป็นห้องน้ำร้อยไร่ ข้างๆเป็น เป็นที่โล่งเป็นป่าเป็นป่าอ้อยป่าหยังอยู่ภูเขา เนี่ยต้นคูนเรียงราย <coughs> ที่แรกผมว่าสิพักอยู่ งานเมื่อคืนกับหมู่แหละ เอาไปเอามาผมมาเฮ็ดธุระในโคราชครับ ก็เลย ถ้าย้อนกลับไปมันก็สิไกลอีกนะครับ ก็เลยได้เวียกอยู่โคราช แล้วก็ล่วงเลยดีกว่าล่วงมางานเลยนะครับมาพักอยู่แถวนี้ โอ้น่าสิถ่ายแต่วันเนาะบ่เห็นหยังเลยบัดนี้ มันหมดแสงแล้ว มันถ่ายแต่ถ่ายหว่าง ผ่านไปว่าหั้น ผมเห็นคนหลายผมเลยบ่กล้า บ่ลง บ่กล้าลง เพิ่นก็มาเตรียมงานเตรียมการนี่แหละครับ ทีมงานเราก็พักอยู่พู้นครับเมื่อคืน พักอยู่งานเก่าเมื่อคืนพู้นล่ะ มื้ออื่นพู้นล่ะเพิ่นจั่งสิเดินทางออกมา รถตู้บ่ได้เนาะเป็นรถตู้ตัวนั้นทีมงานผู้จัดเพิ่นแหละ ก็มาย่าง เฮ็ดหยังบุนี่อ๋อเพิ่นกางเชือกอิหยังบุ ขึงเชือก อิหยังพุ่น ร้านอาหารบ่อยู่ตีนเขา อิหยังน้อ ร้านอาหารแน่ๆเลย แถวนี้สิเป็น แหล่งท่องเที่ยวหลายครับ แหล่งชมวิวชมหยังหลาย ซูมจั่งใดจั่งสิชัด ยามมื้อคืนมันชัดบ่ได้เนาะ มันมืดแสงถ้าแต่วันชัดได้อยู่ โอ้ดาวลมหนาวเลยครับนี่เย็นบ่อยๆ มื้ออื่นก็ลพบุรีชัยบาดาลบ่ไกลครับ หกสิบกว่าโล ชัยบาดาลโอ้ยมื้ออื่นมื้อฮื้อโอ้ยเนาะมื้ออื่นก็อยู่นี่ เว้าผิดบ่เถือก บ่ค่อยได้มาเลยพี่น้อง อันนี้มีแต่ขับรถผ่านเบิ่งเพิ่น เบิ่งหม้อง แถวหมู่บ้านเพิ่นโอ้วิวงามครับแถวแถวกังหันลมแถวโคราชนั่นล่ะแถวลำตะคองครับ แต่ว่า แถบนี้ ขับรถผ่านเรื่อยไปลพบุรี ได้แต่เบิ่งวิวครับบ่เคยมาเล่นอันนี้คือเทื่อแรกที่เคยมาเล่น หม้องวิวงามๆจั่งซี้ ยามวันจั่งสิเห็นยามคืนบ่เห็น โอ้ยหนาว บ่ได้ใส่เสื้อกันหนาวมา ก็บ่ถือว่าหนาวแรงดอก มันลม ยามดึกบ่รู้ โอ้ทีมงานเพิ่นจัดเพิ่นเฮ็ดงานฮอดกลางคืนเพิ่นน่ะทีมงาน ทีมงานเพิ่นหยังก็ร้านค้าร้านขายเพิ่น อือเลนนี่มืดครับ บ่เห็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยตลาดเป็นทางนี้ ก็สิหันหน้ามาทางตลาดพี้ล่ะเนาะ หันหลังมาทางพู้นละ เพราะทางพู้นเป็นชุมชนใหญ่ เป็นตำบลหรือเป็นอำเภอบ่รู้แต่ว่าเจริญ ร้านค้าร้านขายหลายหลายตลาดบักใหญ่เลยครับ ทางนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านหมู่หยังมา ตลาดนี่เพิ่นขายของบ่บุ แต่ว่าไปอีกมันก็ตลาดหลายแล้วแหมเพิ่นบ่น่าสิขายแล้วมั้งตลาดนัดนี่เนาะ มันจะเป็นตลาดระหว่างสองหมู่บ้านสองตำบลนี่นะมั้ง ระหว่างตำบลกับหมู่บ้านหรือเปล่า หรือเพิ่นสิขายยามแลงยาม ยามหยังของเพิ่นของป่าของหยังบ่ บ่แน่ใจคือกันนะครับ เนี่ย ป้ายเราควบคู่กับป้ายสสเลย ป้ายสวัสดีปีใหม่ กับทางผู้นำ นี่แหละครับพี่น้องมื้ออื่นมาจวดจ๊าดฟาดบึ้มนำกันนะครับผู้ใดอยู่ใกล้ๆ สีคิ้วนะครับหนองน้ำใสนครราชสีมา อำเภอนี่น่าสิติดกับลพบุรีชัยบาดาลแหละเพราะว่า เบิ่งแล้วงานมื้ออื่นอยู่ลพบุรีชัยบาดาลบ่บ่ไกลกันเลยนะครับ หกสิบกว่ากิโล พอไปพอมา นอนอยู่นี่ก็ไปงานทันครับ <coughs> ส่วนมากเพิ่นเฮ็ดอ้อยเฮ็ดข้าวโพด ตามขี่รถมาบางแลง มันสิอยู่ตรงตรงเอ่อที่ผมถ่ายหยังก็เสาไฟฟ้าลงไหมครับ ปลูกเสาไฟฟ้าขาย <laughs> ยังผมว่านั่นในคลิป ตอนผมเดินทางไปมัน อยู่แถวๆนั่นล่ะในวิวงามๆครับ เนี่ยถิ่นนี้เลย ที่เพิ่นเฮ็ด กังหันลมบ่ ผลิตกระแสไฟฟ้าจากกังหันลมบัดนี้มันก็เป็นเสาไฟฟ้า หลายเพิ่นส่งไฟเข้าในเมืองนะครับเมืองโคราชเมืองหยังกระจายไป เสาไฟฟ้าที่ผมถ่ายลงเพิ่นอันนี้เด้อผลิตกระแสไฟฟ้าครับ ผลิตกระแสไฟฟ้าจากกังหันลม ทุ่งกังหันลม ลพบุรีก็มีหลาย เคยไปถ่ายกับไอ้เข็มอยู่ตะกี้ ตอนมานำไอ้เข็ม ลพบุรี กังหันลมก็หลาย อันนี้แต่ว่าเป็นกังหันลมแถวโคราช แถวลำตะคองนี่แหละ เอาครับพี่น้องมาฮอดหม้องฮอดบ่อนแล้วนะครับมาถ่ายก่อนหมู่ บ่เห็นหยังดอก <laughs> เห็นแต่ความมืดนะครับ กับได้ยินเสียงธนูว่าว เพิ่นเล่นว่าวคือกันตัวนี้เนาะนึกว่ามีว่าวแต่ทางบ้าน <laughs> ที่นี่เพิ่นก็มีแล่นว่าวคือกันเสียงธนูว่าวคือกันตู้ดุมตู้ดุมอยู่ครับเอาเดี๋ยวเข้าไปที่พักก่อนครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับมื้ออื่นแลงๆเจอกันอยู่นี่ครับลานตลาดนัด ตลาดนัดทับหกโอ้ยเนาะ <laughs> โอเค ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวีดัสสวัสดีครับโอ้ยทรงผมในความมืดมันบางระจัน <laughs>